สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักการงานการเงิน ให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ประจำปักแรกสิงหาคมก็คือ หนึ่งถึงสิบห้า สิงหานะจ๊ะ ก็เดี๋ยวออมจะดูเป็นเรื่องของความรักก่อนนะคะ คลิปนี้เอาเป็นของคนโสดก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คนโสดธาตุไฟนะสำหรับคลิปนี้นะ แล้วก็ปิดท้ายการงานการเงินนะคะ อ่ะ ใครอยากสนับสนุนช่องนะคะ เออเดี๋ยวออมดูซิลืมดูยอดเลยนะ เอ่อ ใครที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ ใต้คลิปนี้เนี่ยจะมีเบอร์บัญชีนะคะของออมอยู่นะ ก็สามารถโอนมาโดยตรงได้เลย จะแปะสลิป จะ จะแปะสลิปหรือไม่แปะนะคะ แล้วแต่เลยนะจ๊ะ รอเรือลอลิงนี่ใช้ไม่ได้เลยนะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะยอดที่ทุกๆคนโอนเข้ามานะคะ มีอยู่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด นะคะ จุดสองแปดบาทนะคะ โดยยอดนี้เมื่อวานนะคะ ออมเอาไปจ่าย เอ่อ ค่ารักษาลักกี้นะคะ ค่าเติมน้ำเกลือนะคะ กับค่า เออ ค่าเติมน้ำเกลืออย่างเดียว สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ กระต่ายคอเอียงที่ออมอุปการะมานะคะ ก็จะเหลือยอดตอนนี้ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปดจุดสองแปด นะคะ ก็มาติดตามความเคลื่อนไหวนะคะ ของเงินที่ทุกๆคนส่งมาสนับสนุนออมได้ที่นี่แหละนะคะ ทางช่องทางชุมชนบ้างอะไรบ้างด้วยนะ อืม นะคะ ก็สนับสนุนกันเข้ามาได้รับรองว่าจะใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ จะไม่เอาไปใช้ในทางฟุ่มเฟือยนะคะ เป็นการใช้ประโยชน์นะคะ เอ่อ ในชีวิตของออมนี่แหละนะคะ แล้วก็ถ้าในอนาคตมีมากพออาจจะมีตังเปลี่ยนไมค์ ที่มันไม่ต้องเป็นขาแบบนี้ไหมอะไรเนี่ยค่อยว่ากันนะคะ คืออยากได้เป็นไมค์หนีบที่เสียงดังหน่อย เพราะว่าออมจะมีปัญหาแบบพูดดังมากไม่ค่อยได้นะคะ มันจะแบบ เจ็บคอ <laughs> แล้วก็แบบความดันขึ้นหัวอะไรเงี้ยทุกคน คือเหมือนกับ ร่างกายสุขภาพมันมันไม่ไม่สามารถตะเบงหรือตะโกนได้ไงนะ แต่ด้วยความที่ออมก็กลัวทุกคนจะแบบไม่ค่อยได้ยินออมอะไรเงี้ย ก็จะพยายามพูดให้ดังแค่นั้นเองนะ ไม่เป็นไรนะคะ เอาไว้มาติดตามกันว่าออมใช้อะไรไปบ้างละกันที่นี่แหละนะคะ เอาละเรามาเข้าคำทำนายเลยดีกว่าเนาะนะคะ ใครอยากอุดหนุนกันก็ใต้คลิปนี้จะมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เป็นเซรั่มสบู่ณหน้าทองนะคะ ที่ลงพลังงานณหน้าทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แถมสีผึ้งปฐมังหน้าทองสนใจก็ดูใต้คลิปนะคะ เอาละค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนโสด ออมขอดูก่อนเลยนะคะว่า เดิมทีคนโสดเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักคนโสดเป็นยังไงคะ คนโสดธาตุไฟ อ่า เอ่อ ในบางเคสเนี่ย มีไพ่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะเอ่อชาวธาตุไฟ คุณอาจจะมีความสุข อยู่กับครอบครัวกับเพื่อนกับฝูงกับสังคมนะคะแต่ออมมองเห็นมันมีหนึ่งถ้วยเข้ามาใบแรกเลยอะ่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าน่าจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่านะคะนี่อ่านจากหน้าไพ่นะมีความรักใหม่ๆเข้ามานะคะจากสังคมสิ่งแวดล้อมคนรอบข้าง นะคะเออจากกลุ่มเพื่อนฝูงจากอะไรก็ได้เนี่ยนะแล้วแต่มันดันมีเจ็ดไม้ปิดตรงนี้ออมว่า อาจจะมีการแอนตี้หรือว่าไม่เห็นด้วยหรือว่ามีการบล็อกปิดกั้นกันไปแล้วก็ได้อะ แสดงว่าชาวธาตุไฟคนโสดบางคนนะคะมีใครบางคนเข้ามาที่ดูจะ happy อย่างที่อมพูดไปแต่ความสัมพันธ์ on on off off ก็ได้นะ นะคะความสัมพันธ์ on on off off นะคะ move on เป็นวงกลมนะคะหรือมันมีการแอนตี้เกี่ยวกับอะไรอะ มันฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดันมีคู่มีแฟนอยู่แล้วหรือมันแอนตี้กับเฮ้ยมันดันเป็นกลุ่มเพื่อนสังคมเดียวกัน นะคะมันมีพลังงานในเชิงแบบไม่ชอบสิ่งนี้แอนตี้สิ่งนี้ปฏิเสธสิ่งนี้หรือบล็อกสิ่งนี้อะนะคะพลังงานมันมันมีอารมณ์ตรงนั้นอยู่นะ อืมแต่ภาพรวมก็ เอามาว่าเป็นความสัมพันธ์ friend zone นะคะที่สนิทแล้วก็ที่ค่อนข้างผูกพันกันมากๆค่ะภาพรวมนะคะภาพรวมความสัมพันธ์นี้น่าจะเป็นแบบ friend zone ที่ไม่ให้ล้ำเส้นกันมากนะคะแบบค่อนข้างสนิทกันพอสมควรนะคะอ่ามีมิตรภาพดีๆไป hang out ไป drink ไปดื่มหรือว่ามีความ happy กันพอสมควรแหละ แต่น่าจะเป็นในทิศทาง on on off off อย่างที่อมพูดไปนะ อืมนะคะ ไม่งั้นก็จะมีเรื่องราวที่ไม่ชอบใจในในใน way ที่อมพูดไปแล้วนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูสักนิดซิว่าปักแรกสิงหานะคะ จะเป็นยังไง ปักแรกสิงหาสำหรับโสดสนิทมันคือการ happy อยู่กับเพื่อนนะคะกับครอบครัวนะคะ ปักแรกสิงหาค่ะคนโสดธาตุไฟ ปักแรกสิงหาคนโสดธาตุไฟ มีไพ่ชาวออกกันเมถุนวันพุธนะคะแล้วก็ชาวกรกฎนะคะหรือว่าวันจันทร์นะ เอ่อปักแรกสิงหาเอามองว่าถ้าเกิดนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังต้องการนะคะที่จะเดินเข้าเดินออกหรือไปไปมามาหรือยังต้องการที่จะ ใช้เอ่อจิตวิทยาใช้เซนส์อะไรในการที่จะโน้มน้าวอีกคนหนึ่งอะเอามองว่ามันยังไม่ไม่เห็นเป็นความสำเร็จเท่าไหร่ นะคะในเคสที่ไปไปกลับกลับ on on off off move on move on เป็นวงกลมเนี่ย เอามองว่ายังไม่มีการเปิดใจให้กันเท่าไหร่อ่ะ อืมนะคะแล้วยิ่งถ้าเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่ซ่อนเร้นเปิดเผยไม่ได้นะคะผีเข้าผีออกเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่รู้ว่ามันจะเอ่อหมู่หรือจ่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอ่านอ่านอ่านยากเดาเกมยากเนี่ยเอามาว่ายังยังไม่เห็นความคืบหน้าในความสัมพันธ์ลักษณะนั้นเนาะ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าที่กลับเข้ามาก็ดูยังไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่จะดู แฮปปี้ชื่นมื่นประสบความสำเร็จอะ อืมก็เลยอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เอ่อ ความสัมพันธ์ของชาวธาตุไฟเนี่ยยังอยู่ในภาวะของการเงียบๆกันอยู่ค่ะนะคะยังอยู่ในภาวะของการที่แบบยังคาดเดาอะไรอะไรต่อมีอะไรไม่ได้สักเท่าไหร่ อืม บางคนถ้าเกิดว่าไม่ได้บล็อกปิดกั้นกันนะคะ ก็คงจะค่อนข้างแบบอืม มัน มันมันเป็นรักซ่อนเร้นฉันไม่ไม่ชอบเลยหรือว่าฉันไม่ชอบความอ่านยากของความสัมพันธ์นี้การเดาทางไม่ถูกของความสัมพันธ์นี้เลยอะไรอย่างเงี้ย อืม นะเป็นประเด็นแบบจะว่าแอบรักแอบชอบได้ไหมก็เป็นไปได้นะคะในเคสที่แอบรักแอบชอบกันก็คือแบบยังไม่ได้เห็นความคืบหน้ามันลงคำว่ายังไม่เห็นความคืบหน้า นะคะแม้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะดูพยายามหรือว่าพยายามหาวิธีหลายๆอย่างหรือว่าไปมูเตลูหรืออะไรก็ตามอะค่ะ นะคะอืมดูยังไม่ค่อยคืบหน้าค่ะความรักความสัมพันธ์คนโสด อืม ถ้ายังบล็อกถ้าบล็อกกันก็ดูทรงยังบล็อกกันอยู่เหมือนเดิมอะนะคะมันจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าบล็อกกันก็ยังบล็อกกันอยู่เหมือนเดิม อ่ะเราไปดูความรู้สึกกันหน่อยดีกว่านะคะว่าเอ่อ ไม่สิ เออเออเอาเอาเอานี้ก่อนเอาเคสที่คนโสดที่เป็นประเด็นตรงนี้ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวขอดูหน่อยค่ะว่าเขารู้สึกยังไงค่ะคนโสดธาตุไฟเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ เขาจะนะต้องใช้คำว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง เหมือนกับจะทนไม่ไหวกับความนิ่งและเงียบละ นะคะ อืมเขาเขาเขาอาจจะระเบิดตัวเองไปเหรอ เขาอาจจะรู้สึกอึดอัดคับข้องใจเขารู้สึกว่าข้อจำกัดเยอะแยะจังเลยเขารู้สึกว่าความคิดเนี่ยมันผูกมัดไปหมดเลย นะคะ อืมแล้ว ดูดูแววแบบจะทนไม่ไหวกับความนิ่งเฉยและนิ่งเงียบแล้ว นะคะ อืมจะทนไม่ไหวกับความนิ่งเฉยและนิ่งเงียบแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะ แล้วเขาจะทำยังไง แล้วเขาจะทำยังไง โอ้น่าจะมาเคลียร์นะ อาจจะอยากเดินหน้าเคลียร์ใจนะคะ มีไพ่ชาวสิงห์ เมื่อกี้มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน แล้วก็ชาววันอังคารขึ้นมานะ อันนี้เพิ่มเข้ามาชาวสิงห์ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ เขาจะทำยังไง เอาเป็นว่า อาจจะมีการพยายามกลับมาเคลียร์ใจกัน เขาจะพยายามแบบส่งข้อความทักทายนะคะ เออ เพื่อที่จะเคลียร์ใจกัน เอามาว่ามันเป็นคำสั้นๆ ก็คือเขาเขาน่าจะพยายามแบบมาเคลียร์ใจกับคุณน่ะ อยากเคลียร์ใจกับคุณนะคะ เขาจะทำยังไง เขาน่าจะอยากเคลียร์ใจกับคุณ เออ อยากเคลียร์ใจ เขาน่าจะอยากเคลียร์ใจเพื่อเยียวยาสถานการณ์ค่ะ เช่นมันนิ่งมาก แล้วออกแนวแบบต่างคนต่างบ้างาน ต่างคนต่างโฟกัสเรื่องตัวเองหรือเปล่านะคะ หรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ตามนะคะ อาจจะอยากจะมาพูดคุย เอ่อ ปรึกษาหารือเกี่ยวกับประเด็นที่แบบว่า เฮ้ย ตกลงมันยังไงล่ะเนี่ยนะคะ จะมาเยียวยากันได้ไหม อ่า นะคะ มันจะแบบมันจะเป็นยังไงกับไอ้สิบดาบตรงเนี้ย อ่า นะ เออ มันจะเยียวยาบาดแผลได้ไหม มันจะ มันจะทำอะไรกับตรงนี้ได้บ้าง เอามาว่าเป็นประเด็นที่เขาอยาก อยากจะเดินหน้ามาเคลียร์ใจกับคุณค่ะ อืม เขาจะเดินหน้ามาเคลียร์ใจกับคุณ อ่ะ ขอดูข้อความจากเขาก่อน เขามีข้อความอะไรจะบอกธาตุไฟคนโสด เขามีข้อความอะไรนะคะ จะบอกธาตุไฟคนโสดบ้าง Oops I wonder if you are happy without me เขาสงสัยว่าคุณจะอยู่ได้โดยมีความสุขแบบไม่มีเขาจริงๆหรอ อ่ะ สมมตินะ เธอจะอยู่ได้แบบมีความสุขโดยไม่มีฉันได้จริงๆหรอ อืม I am afraid to contact you ไอ้ครั้นจะติดต่อกลับมาก็ดันกลัวอีก I feel you even through we are apart ฉันยังรู้สึกถึงเธอได้แม้ว่าเราจะห่างไกลห่างกันนะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ no contact หรือรักทางไกลนะคะ It's time for me to heal นะ เขาบอกถึงเวลาที่ฉันจะต้องเยียวยาตัวเองแล้วมั้งเนี่ย เงียบแบบนี้เนี่ยนะคะ I look for you everywhere ฉันมองหาคุณทุกๆหนทางเลย เป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะเงียบกันไปแล้วเขาค่อนข้างแบบ อย่างที่บอกเขาอยากรู้อะว่า เอ๊ะ เฮ้ย มันจะยังไง มันจะแบบเยียวยาได้อยู่ไหม หรืออย่างไร ถ้ามันไม่ได้เขาก็คงต้องฮีลตัวเองนะคะ You speak to me through music เธอพูดกับฉันผ่านบทเพลง อ่ะ ออมก็ไม่รู้พวกคุณเคยใช้เพลงสื่อสารความรู้สึกซึ่งกันและกันหรือเปล่า เขาอาจจะยังจำเพลงที่พวกคุณเคยใช้ระหว่างกันได้ หรือเขาอาจจะเห็นคุณไปโพสต์เพลง ซึ่งเขาอาจจะสงสัยว่าคุณแบบส่งสัญญาณอะไรถึงเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่ะ งั้นเรามาดู เอ่อ ความรู้สึกของชาวธาตุไฟสักหน่อยค่ะ แล้วชาวธาตุไฟรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง ชาวธาตุไฟรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ อืม มีไพ่ชาวพิจิก ชาวกรกฎ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เอามาว่าคุณยังอยู่ในภาวะแบบค่อนข้างเสียใจหรือทุกข์ใจนะคะ ที่ความสัมพันธ์นี้มันเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืด คุณอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันยากจังเลย มันมีการตีจากกันไปด้วยอารมณ์ หรือว่ามีเรื่องราวหงุดหงิดฉุนเฉียวใจกันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะ เออมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยยอมกัน คุณรู้สึกว่า เออ ฉันก็ยังเสียใจกับการที่พวกเราไม่ยอมกัน แล้วก็มีอาจจะมีความรุนแรงซึ่งกันและกันบางอย่าง หรือว่าเราเลิกลาหย่าร้างห่างไกลห่างเหินกันเนี่ย เออ คุณก็ยังรู้สึกเจ็บอยู่หรือยังทุกข์ใจอยู่นะ อืม ธาตุไฟคนโสดจะทำยังไงกับเขา ธาตุไฟคนโสดจะทำยังไงกับเขา อืม มีไพ่ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูและชาวสิงห์ ชาวธาตุไฟบอกว่าฉันก็จะเปิดอกคุยกับเขาแหละนะคะ เพราะว่าฝั่งเขาเองก็นะ เหมือนกับน่าจะอยากเคลียร์ใจนะคะ หรือเขาจะเป็นฝ่ายไม่อยากคุยกับคุณก็ได้ เขาอาจจะอยากฮีลตัวเองก็ได้ แต่เอามาว่าชาวธาตุไฟก็ดูอยากจะเดินหน้าเพื่อที่จะแบบไม่ใช่เดินหน้า คุณน่ะน่าจะเปิดอก ถ้าเขามาคุยกับคุณ มาขอเคลียร์ใจกับคุณ ชาวธาตุไฟอาจจะเปิดอกนะคะ เออ ที่จะได้พูดคุยปรึกษาหารือกันแบบ คงจะแบบทำให้มันแจ่มแจ้ง ทำให้มันกระจ่าง ทำให้มันสว่าง อืม เพราะว่าชาวธาตุไฟก็แม้ว่าคุณจะทุกข์ใจกับตรงนั้นน่ะ แต่ว่าคุณเองก็อาจจะสมมตินะ ยังไม่ได้ปล่อยวางเข้าไปมีไพ่คู่ขึ้นนะคะ คิงเหรียญ ควีนเหรียญนะ คุณก็อาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย แต่ฉันก็มองว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันก็แอบยึดติดบางอย่างนะคะ คุณยึดติดเขา เขายึดติดคุณ มีอาการยังไม่ค่อยอยากจะปล่อยกันไป แต่ว่ามันเป็นจุดที่จะต้องโฟกัส เออ หน้าที่การงานความมั่นคงในชีวิต หรือว่าการพัฒนาตัวเองใดๆก็ตามอะไรเงี้ย อืม ก็คงจะมีการปรึกษาหารือคุยเพื่อเปิดใจกันค่ะ คุณก็คงจะทำแบบนั้นเช่นเดียวกันนะ อ่ะ มาดูความรู้สึกสักหน่อยสิ ชาวธาตุไฟคนโสดนะคะ มีข้อความอะไรอยากจะบอกเขาอ่ะกระเด็นมาเลย I need to let each other go นั่นไง ชาวธาตุไฟบอกว่าฉันก็อยากจะปล่อยให้พวกเราไปจากกันนะ We need to let each other go เราควรที่จะต้องนะเราเราควรที่เราต้องการที่จะปล่อยกันและกันไปอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่ามันเป็นมันเป็นบทที่พวกคุณอยากจะปล่อยมือกันไป หรือว่าชาวธาตุไฟแค่รู้สึกไปคนเดียวว่าเราควรปล่อยมือกัน อันนี้ออมไม่แน่ใจนะ I was my it was my fault นะคะ but I blamed you มันเป็นความผิดของฉันเองแต่ฉันไปโทษเธอ อ่านี่ชาวธาตุไฟบอกกับเขาอย่างนี้นะ I know exactly what I was doing แล้วก็ฉันก็รู้ดีว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ I hid who I re really am from you ฉันซ่อนตัวตนที่แท้จริงของฉันไว้ อืม ไม่ได้เป็นตัวตัวเองอะว่างั้นเถอะนะคะ I want to feel that way again แต่ฉันก็ยังอยากจะรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะ deep นะคะ อย่างที่บอกไง จริง ๆ คุณกับเขาอาจจะรู้สึกผูกพันหรือมีความมั่นคงอะไรกันบางอย่างที่ทำให้ชาวธาตุไฟก็รู้สึกได้ว่า เฮ้ย ฉันก็มีบาง moment ที่ฉันอยากจะกลับไปรู้สึกอะไรบางอย่างแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งมีความทรงจำดีๆ ว่างั้นเถอะนะคะ I wish I had treated you better ฉันหวังว่าฉันจะเอ่อปฏิบัติกับเธอได้ดีกว่านี้นะอ่ะมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้โอเคละน่าจะมีการเปิดใจนะคะ เปิดใจคุยกัน อืมออมมองว่าจะมีการเปิดใจคุยกัน อาจจะเป็นการคุยกันในลักษณะที่เราจะปล่อยกันไปก็ได้นะ เออ นะคะ แสดงว่าคนโสดเอ่อธาตุไฟบางเคสที่มาดูคลิปนี้คงจะคาราคาซังกับความสัมพันธ์หนึ่งที่ต่างคนต่างยังรู้สึกถึงกันอยู่นะคะ เออ นะ ยังรู้สึกถึงกันได้อยู่อะประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อกี้เอ่ออ่ะเดี๋ยวออมดูให้อีกทีซิว่าเอ่อแล้วอย่างนี้ทิศทางความสัมพันธ์คนโสดธาตุไฟจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ทิศทางความสัมพันธ์คนโสดธาตุไฟ ทิศทางความสัมพันธ์คนโสดธาตุไฟนะคะ มีไพ่ชาวธนูเอ่อมีนนะคะ คงจะอึมครึมอึมครึมอ่ะออมมีความรู้สึกว่ามันมีการแอบรอกันทางจิตวิญญาณ เช่น มันยังรู้สึกถึงกันได้ มันยังผูกพันกันอยู่อย่างลึกซึ้งเลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีอาการรอคอยที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ก็เป็นไปได้ โดยที่บรรยากาศจะค่อนข้างเก็บอยู่ใน safe zone เก็บเงียบนะคะเอ่อนะคะ บรรยากาศจะอึมครึมแบบไม่ค่อยชัดเจน แต่แค่รู้สึกว่ามันผูกพันกันอยู่ เป็นพลังงานของการแบบแอบจ้องจับผิดตัดสินหรือรอคอยการตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะ ต่างคนต่างอาจจะยังรู้สึกได้ว่า เอ้ยพวกเรายังแอบเชื่อมโยงถึงกันได้บางอย่างนะ อะไรเงี้ยนะคะ อืม อยู่ในโหมดเงียบและรอคอยนะคะ การตัดสินใจหรือรอคอยอะไรบางอย่างอย่างที่บอกรอคอยการกลับมาพูดคุยกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงนะ อืม เอาล่ะงั้นดูโสดสนิทสักนิดนึงนะ แบบว่าไม่มีประเด็นกับใครใดๆอ่ะ ดูซิแล้วจะมีใครเข้ามาหาชาวธาตุไฟอีกไหมคะ คนโสดธาตุไฟจะมีใครใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติม จะมีใครเข้ามาอีกไหม คนโสดธาตุไฟจะมีใครเข้ามาอีกไหมคะ จะมีใครเข้ามาอีกไหม บางคนไม่ได้ต้องการใครหรอก มีตัวเลือกทางเลือกก็คุยกันขำๆ คุยกันแฮปปี้ไปอย่างนั้นแหละนะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะว่า ฉันมองว่า เอ่อ ฉันอยู่คนเดียวของฉันก็ดีอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย นะคะ ดูแล้วจริงๆชาวธาตุไฟคนโสดน่าจะ ไม่ ไม่ได้เปิดรับใครมากนักที่จะเข้ามาแบบลึกๆอะไรอย่างเงี้ย เป็นเพียงแค่การคุยผิวเผิน ฉาบฉวยหรือว่าคุยแบบ เออ เจ้าชู้กุ้มกิ่มไปอย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย นะคะ อืม แล้วก็เป็นการคุยแบบไม่ได้เปิดความเป็นตัวของตัวเองด้วยนะ คุยกันแบบ เออใส่หน้ากากคุย อ่า คุย คุยแบบไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสอะค่ะ นะคะ ประมาณนั้นอะ แสดงว่า มีอยู่แล้วเอาว่า มันไม่ใช่ไพ่ของคนใหม่ๆที่มันจะเข้ามา มันมีอยู่แล้ว คนที่แบบ เฮ้ย ดิว ดิวเป็น ดิวแบบเป็นตัวเลือกทางเลือกแบบว่า แค่คุยขำๆอะ เออ นะคะ คุยกันกรุ้มกริ่มกรุ้มกริ่มกันไปอะไรเงี้ย โดยที่ไม่ได้ ไม่ได้ให้ใครมาก้าวล้ำความสุขส่วนตัวนะคะ เออ นะคะ แล้วคุณก็ไม่ได้เป็นของตัวเองด้วยนะ อ่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู เรื่องงานกันหน่อยนะ เรื่องงานของชาวธาตุไฟคนโสด การงานของชาวธาตุไฟคนโสดนะคะ ปักแรกสิงหานะคะ การงานชาวธาตุไฟคนโสด ปักแรกสิงหา การงาน ยังไม่เป็นไปตามเป้าหรือตามคาดสักเท่าไหร่ นะคะ อยู่ในระหว่างการพูดคุยประชุมนะคะ อยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องแบบ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทำอะไรบางอย่าง รวมไปถึงการปรึกษาหารือการประชุมอะไรเงี้ย แล้วมันดูไม่ค่อยเป็นไปตามเป้าหมาย ไม่ค่อยเป็นไปตามคาดอะ การงานนะนะ อืม มีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะรู้สึกว่าฉันเดือดร้อนเพราะคนอื่นจริงๆเลย อะไรเงี้ย คนอื่น ใดๆ สังคมใดๆ คนแวดล้อมทำให้ฉันต้องทุกข์ใจอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อืม เรื่องงานยังไม่เป็นไปตามเป้าไม่เป็นไปตามคาดหวังสักเท่าไหร่นะคะ อ่า ก็ ก็อย่าคาดหวังเยอะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ดีที่สุด แล้วปล่อยวางในผลของมัน อันนี้คือจะดีที่สุดสำหรับไพ่ ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินของคนโสดธาตุไฟปักแรกสิงหา การเงินคนโสดธาตุไฟปักแรกสิงหา การเงินนะคะ อืม การเงินจะดีในลักษณะของผู้ support นะคะ พวก supporter ทั้งหลายอะนะคะ คุณอาจจะต้องไปเป็น supporter ให้ใครสักคนหนึ่งก็ได้ ด้วยความเต็มใจด้วยความยินดีนะคะ ด้วยการผูกมิตรเพื่อ keep connection ก็ได้ หรือจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะ เป็น supporter ที่ดีให้กับคุณเลยนะคะ โดยโดดเด่นแบบ สมมตินะ เป็นคนในสังคม เป็นคนใน ความสัมพันธ์นะคะ เป็นคนที่แบบเป็น partner คู่หูหุ้นส่วนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย การเงินของคุณจะอยู่ในกลุ่ม กลุ่มชน กลุ่มคน กลุ่มสังคม นะคะ การเงินจะไม่ได้แบบมาแบบเดี่ยวๆคนเดียวแน่นอน เพราะฉะนั้นแล้ว โดดเด่นในลักษณะที่คุณจะต้องไป keep connection ไปเข้าหาคนนั้นคนนี้คนโน้นคนนั้น เพื่อหาแรงสนับสนุน support นะคะ ก็จะได้เป็นเรื่องของการเงินการทองมานั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณ การทำตัวเองให้ popular นะคะ การเข้าหาหมู่คน จะเป็นตัวตอบโจทย์เรื่องการเงินของคุณ เพราะฉะนั้นโดดเด่นสำหรับคนที่มี supporter หรือต้องไป support ใครก็คือจะค่อนข้างดีทีเดียวนะ อืม ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ มีผู้สนับสนุน support นะคะ อย่างดีเลยนะคะอ่ะก็เป็นประมาณนี้นะคะธาตุไฟคนโสดนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากออมนะคะ ฝากกดปุ่ม Super Thanks ให้ออมด้วยนะคะ ใครอยากสนับสนุนช่องโดยตรงใต้คลิปนี้นะคะ จะมีเบอร์บัญชีของออมอยู่ ก็สามารถโอนมาจะแจ้งสลิปหรือไม่แจ้งแล้วแต่เลยนะคะ แล้วก็อยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์นะคะ เซรั่มและสบู่หน้าทองแถมสีผึ้งปัทมังหน้าทองนะคะ ก็ดูได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ จะมีรายละเอียดไว้นะจ๊ะ วันนี้ลาชาวธาตุไฟไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย